ครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับเข้าสู่หน้าร้อนแล้วนะครับผมน้ำดื่มครับน้ำดื่มทั้งขายทั้งกินเลยจ้ามาเลยจ้ามาเลยจ้าโคคาโคล่านะครับสไปซ์นะครับผมแล้วก็แฟนตาสตรอเบอรี่นะครับผมแล้วก็มีไวตามิลด้วยจ้าด้านบนก็จะเป็นชเวฟมะนาวโซดานะครับผมแล้วก็ลิปตันไอทีนะครับผมแฟนตาสตรอเบอรี่สไปซ์โคคาโคล่าแบรนด์ซุปไก่สกัดนะครับผมมาเลยนะครับน้ำแข็งก็มีไอศครีมก็มีนะครับลิโพก็มีนะครับเครื่องดื่มชูกำลังนะครับมากันเลยครับมากันเลยนะครับ นะครับเศรษฐกิจพอเพียงครับมีไว้ขายด้วยนะครับมีไว้กินด้วยนะครับกล้วยก็มีนะครับผมกล้วยก็มีน้ำดื่มน้ำเปล่าก็มีนะครับมาเลยครับมาเลยครับ <laughs> อย่าลืมกดติดตามต้อมด้วยนะครับโค้กขวดใหญ่ก็มีนะจ้า มาเลยจ้ามาเลยจ้ากดไลค์ด้วยนะครับ